สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจ๊ไก่นะคะ วันนี้พามาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูอาหารฝรั่งนะคะ อาหารฝรั่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ต้มผักต้มมัน แล้วก็เอามันไป roast แล้วก็ขาแกะไป roast ค่ะ แล้วก็มี Yorkshire pudding เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าจะมีอะไรมามั่งนะคะ นะคะ คุณสาเอาขาแกะออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อาหารฝรั่งง่ายๆค่ะ Yes, open open to show people what we doing, what we cooking. เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะถ่ายว่าถ่ายใกล้ๆให้ดูค่ะ ขาแกะนะคะ ขาแกะอบค่ะ ขาแกะอบแล้วก็มีมัน new potato นะคะ Jersey potato แล้วก็ Yorkshire pudding Yorkshire pudding แล้วก็มีมันอบนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผักค่ะ แครอทบรอกโคลีอยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ สามีกำลังทำเกรวี่นะคะ Is that professional, Steve? Is that professional doing?
Yes.
Yes, I'm coach professional. This is a working man, working man นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเกรวี่คุณสามีตะกี้นี่ค่ะ ของทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นค่ะว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ปกติอังกฤษเขาจะคนอังกฤษเขาจะไปมีSunday roast แต่บ้านเจ๊ไก่วันนี้นะคะ วันนี้ ขอสักวันค่ะ ขอเป็นอบขาแกะ ทานกันในครอบครัวค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากทานมาเลยนะคะ มาร่วมทานด้วยกันค่ะ ขาใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ อาหารฝรั่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ You can put in plate now, darling. คุณสากำลังจะเอา ขาแกะใส่ในจานนะคะ It's hot hot แล้ว Over there, over there, another side. ร้อนร้อนค่ะ ร้อนร้อนร้อนมาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ
This is
ติดเลยค่ะเนี่ย อบมาตั้ง3 ชั่วโมงค่ะ This is about 3 hours แล้วเนี่ย we cook them นั่นแหละเอาหมอ
Yeah, good three.
Yeah, good 3 hour. Yeah, ประมาณ3 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ ขาใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ ทำให้จานเราเล็กลงไปเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ จานเล็กลงเลยค่ะ No need to put inside, darling. It smell. นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ ขาใหญ่ขนาดนี้ค่ะ3 ชั่วโมง slow cook ไปเรื่อยๆค่ะ 3 ชั่วโมงนะคะ โอเค you can set outside แล้ว and to bring thing out. ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ขาแกะนะคะอันนี้ขาแกะ อันนี้เกรวี่ เป็นน้ำราดนะคะ เป็นซอสราดนะคะ เขาเรียกเกรวี่ แล้วก็มีแครอท แล้วก็บรอกโคลี แล้วก็Yorkshire pudding แล้วก็ roast potato ก็คือมันอบมันย่างนะคะ แล้วของหวานของหวานเราก็มีนะคะวันนี้ ของหวานเรามีค่ะ นี่เลยค่ะ ของหวานก็มี this one rhubarb or apple? อันนี้เป็น apple นะคะ apple crumble ค่ะ แล้วก็มี rhubarb rhubarb ด้วยนะคะนี่ค่ะ พี่สาวให้สามีเอามา drop ให้ค่ะ เห็นไหมคะ สามีคงไม่เอาไปทำ crumble ค่ะ ทานเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แกเอามา cook แล้วแกก็ทานแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้สดๆจากสวนนะคะ สดๆจากสวน ของพี่สาวค่ะ แกตัดเอามาให้ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คุณพี่ สาวที่ ห่วงคุณน้องเขยนะคะ เอามาส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คอมโบต้องอร่อยแน่เลยค่ะเพื่อนๆ มานะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานกับเจ๊ไก่นะคะ วันนี้เป็นวันเบาๆสบายๆค่ะ กินให้หนักไปเลยค่ะ อันนี้วันเบาๆนะคะ เราต้องจัดหนักใช่ไหมคะเพื่อนๆ ของข้าวเสร็จของหวานตามเลยค่ะ ขอดื้อหนึ่งวัน ขอโน้ทีหนึ่งวันนะคะ ที่จริงหมอบอกว่าอย่าทานเยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอดื้อหนึ่งวัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ เจ๊ไก่รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ